สำนักนายกรัฐมนตรีเป็นตัวกลางทำความเข้าใจระหว่างกรรมการกกต.กับข้าราชการกระทรวงมหาดไทยชี้แจงเจตนารมณ์นะคะต้องการให้ความการเลือกตั้งนั้นเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม จากปมปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นหลังนายสมชัยศรีสุทธิยากรกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ไม่เห็นด้วยกับการคืนอำนาจจัดการเลือกตั้งให้กระทรวงมหาดไทยจนเกิดวิวาทะขัดแย้งกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทำให้หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีต้องเป็นตัวกลางเชิญนายสมชัยและนายเรวัตเครือบุตรดีมหาโชติประธานสมาพันธ์ปลัดอำเภอแห่งประเทศไทยพร้อมสมาชิกสหพันธ์เข้าหารือหลังมีความเข้าใจผิดจากการโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กของนายสมชัย โดยนายสมชัยนะคะก็ชี้แจงเจตนาของการโพสต์ข้อความค่ะว่าต้องการสื่อสารแสดงความห่วงใยถึงการจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมหากเป็นอำนาจของกระทรวงมหาดไทยโดยไม่มีเจตนาพาดพิงข้าราชการของกระทรวงแต่หมายถึงนักการเมืองที่กำกับดูแลกระทรวงอาจจะใช้อำนาจและข้าราชการในสังกัดเป็นเครื่องมือพร้อมกล่าวขออภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งเชื่อว่านี่นะคะก็จะเป็นการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนไม่ครบถ้วนจึงทำให้เกิดปัญหา ทำให้ตัวแทนสมาพันธ์เข้าใจในความตั้งใจดีของนายสมชัยและจะนำข้อมูลที่ได้ไปชี้แจงต่อข้าราชการกระทรวงมหาดไทยกว่า 400,000 คนโดยหวังว่ากกต.และมหาดไทยจะได้ทำงานร่วมกันไม่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะให้อำนาจหน่วยงานใดในการจัดการเลือกตั้งก็ตาม